สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Unging Oh la la ค่ะ
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งรอคลิปใหม่ๆกันค่ะ
จากที่โควิด-19 นะคะ ระบาดหนักไปทั่วโลก ทำให้ทั่วโลกแย่งกันซื้อวัคซีนโควิด-19 ค่ะ ซึ่งกลายเป็นสินค้าที่มียอดคำสั่งซื้อล่วงหน้าถล่มทลายเลยค่ะ ถึงแม้ว่านะคะ วัคซีนโควิด-19 จะอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา แต่ก็มีการทำสัญญากันมากกว่า 80 ฉบับ โดยมีประเทศแคนาดา สหราชอาณาจักร และออสเตรเลีย อยู่ในรายชื่อลำดับต้นๆเลยค่ะ ที่มีการสั่งจองวัคซีนในปริมาณที่ครอบคลุมต่อประชากรของตนเอง ได้อย่างเพียงพอหลายเท่าตัวค่ะ ซึ่งประเทศแคนาดานะคะ ได้รับรองวัคซีนโควิดไฟเซอร์เป็นประเทศที่ 3 ค่ะนายกรัฐมนตรีจัสติน ทรูโดนะคะ ได้แถลงว่ากระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานตรวจสอบยาและเวชภัณฑ์ของแคนาดา อนุมัติการขึ้นทะเบียนวัคซีนป้องกันเชื้อโควิด-19 ค่ะ ที่พัฒนาโดยบริษัทไฟเซอร์ของสหรัฐอเมริกา รวมกับบริษัทไบโอเอ็นเทคของเยอรมนี เพื่อใช้งานเป็นวงกว้าง โดยวัคซีนล็อตแรกนะคะ ประมาณ 30,000 ชุดเลยค่ะ และจะเพิ่มเป็นเกือบ 250,000 ชุดภายในสิ้นปีนี้ค่ะ และนายกรัฐมนตรีนะคะ จัสติน ทรูโด ยังกล่าวไว้ว่าแคนาดานะคะ จะจัดส่งวัคซีนไฟเซอร์ไปยัง 14 เมืองศูนย์กลางทั่วประเทศค่ะ ด้วยระบบการจัดส่งและจัดเก็บที่อยู่ระหว่างการทดสอบ เนื่องจากวัคซีนจำเป็นต้องถูกเก็บไว้ในอุณหภูมิเย็นเป็นพิเศษเพื่อรักษาความปลอดภัยค่ะ สำนักงานสาธารณสุขแห่งชาติของแคนาดานะคะ ยังกล่าวไว้ว่าหลังจากเสร็จสิ้นการตรวจสอบด้านประสิทธิผลและความปลอดภัยของวัคซีนบริษัทไฟเซอร์ไบออนเทคแล้ว มีความมั่นใจว่าวัคซีนโควิด-19 มีประสิทธิภาพมากพอที่จะฉีดให้กับชาวแคนาดาทั้งประเทศค่ะ ซึ่งการขนส่งวัคซีนนะคะ เริ่มจากเบลเยียมค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผลิตวัคซีน และเดินทางถึงเยอรมนีและสหรัฐอเมริกา ก่อนจะแยกกันและส่งไปยังจุดฉีดวัคซีนในประเทศแคนาดาค่ะในตอนนี้นะคะ ประเทศแคนาดาได้รับรองวัคซีนต้านโควิดโมเดอร์นาแล้วนะคะ ทำให้แคนาดามีวัคซีนทั้งของโมเดอร์นาและไฟเซอร์รวมกันเกือบ 2 ล้านโดสค่ะ ซึ่งนายกรัฐมนตรีประเทศแคนาดานะคะ นายจัสติน ทรูโด แถลงว่าแคนาดาได้รับรองวัคซีนต้านโควิดของโมเดอร์นาแล้ว ในขณะที่การระบาดระลอก 2 ของประเทศแคนาดาส่อความรุนแรงยิ่งขึ้นค่ะ และย้ำว่าโมเดอร์นาจะส่งวัคซีนให้แคนาดา 168,000 โดส ภายในสิ้นปีนี้ ทำให้แคนาดานะคะ มีวัคซีนทั้งของโมเดอร์นาและไฟเซอร์รวม 2 ล้านโดส พร้อมกับกล่าวไว้ว่าแคนาดาจะยื่นเวลาการห้ามเที่ยวบินจากอังกฤษออกไปถึงวันที่ 6 มกราคมค่ะ โดยวัคซีนโมเดอร์นานะคะ มากกว่า 168,000 โดส จะถึงประเทศแคนาดาในสิ้นเดือนธันวาคมค่ะ และมากกว่า 2 ล้านโดสในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งคาดว่าในปี 2564 นะคะ ประเทศแคนาดาจะมีวัคซีนโมเดอร์นากว่า 40 ล้านโดสค่ะ มากพอที่จะฉีดให้กับประชาชน 20 ล้านคนในประเทศค่ะ หรือคิดเป็น 2 ใน 3 ของประชากรที่เป็นผู้ใหญ่ในประเทศแคนาดาค่ะ ซึ่งกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์ในการเข้าถึงวัคซีน 19 ก่อนนะคะ ก็คือกลุ่มเสี่ยงต่อโรค โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัวค่ะ แต่ผู้นำแคนาดายืนยันว่ารัฐบาลมีความพร้อมระดับสูงสุดเลยค่ะ ในการให้ประชากรทั้งประเทศ 100% ได้รับความคุ้มกันด้านสาธารณสุขครั้งนี้ภายในปี 2564 ด้านกระทรวงสาธารณสุขประเทศแคนาดานะคะ ระบุว่านี่เป็นก้าวสำคัญในการทำให้ประชาชนทั้งประเทศสามารถเข้าถึงวัคซีนได้ค่ะ วัคซีนโมเดอร์นานะคะ ถือเป็นวัคซีนชนิดที่ 2 ที่ได้รับการอนุมัติจากประเทศแคนาดาค่ะ โดยหากย้อนกลับไปนะคะ วันที่ 9 ธันวาคม ทางการได้อนุมัติใช้วัคซีนไฟเซอร์มาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งนอกจากนี้แคนาดาแล้วประเทศสหรัฐอเมริกาก็เป็นอีกหนึ่งชาติค่ะ ที่อนุมัติใช้วัคซีนโมเดอร์นา ไรก็ดีนะคะ นายจัสติน ทรูโดค่ะ นายกรัฐมนตรีประเทศแคนาดา ยังคงเรียกร้องให้ชาวแคนาดานะคะ สวมใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือเป็นประจำ รักษาระยะห่างทางสังคม และหลีกเลี่ยงการรวมตัวกันค่ะ แม้วัคซีนจะพร้อมใช้งานก็ตามค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนคงจะได้ทราบถึงสถานการณ์ของโควิด-19 ของประเทศแคนาดาแล้วนะคะ รวมไปถึงกระบวนการรักษาโควิด-19 ของที่นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อุ๋งอิงขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ลืมกดติดตามนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ